สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกับรายการ SKC TV นั่นเองครับ กับนายเจมส์นั่นเองนะครับ ในวันคริสต์มาสนั่นเองครับ Merry Christmas yeah bitch เรามาเล่นเกม Don't Starve ใน part ที่ 5 นั่นเองนะครับ กับเกมที่มีรูปหมูครับ หมูอยู่ข้างๆครับ แต่เกมมันไม่หมูครับ แล้วก็มีรูปแมงมุมนั่นเองครับ คุณแมงมุมเนี่ยครับ <laughs> กำลังวิ่งเล่นต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กเลยครับ เราจะมาต่อกันใน part ที่แล้วครับ ผมไม่ถึงไหนแล้วว่าตอนนี้ โอ้โหไม่ได้เล่นหลายวันครับมัวแต่ทำคลิปสอนทำ intro ครับใครที่ยังทำ intro ด้วย Sony Vegas ยังไม่เป็นนะครับ หรืออยากมี intro เป็นของตัวเองนะครับ เข้าไปดูในchannel ผมครับ จะมีคลิปคลิปหนึ่งครับ สอนทำนั่นเอง วันนี้ผมมีเป้าหมายครับ เป้าหมายคืออะไรวะ เป้าหมายฆ่ากระต่ายก่อนเลย <laughs> มึงเอ้ยนี่ครับผมมีเป้าหมายครับ ก็คือการที่ผมจะทำฟาร์มครับ ผมจะทำฟาร์มในบ้านเราครับ เฮ้ย ขวานทอง แย่ unlock ขวานทองนะครับโห อันนี้อะไรเนี่ย อีกา <laughs> ฆ่าแม่ง เอ้า ไปกินซะงั้น เราใส่ไว้ดีวะ กวาง กูวางไม่เฉย ทำไมมันตกตัว โอ้โห เดี๋ยวครับเราต้องมาสร้าง bird cage มีเปล่าวะ ดูก่อนครับ หัวเราะจนเป่าไมค์เลยขอโทษครับ bird cage อุ้ยทอง ปาปิรุต2อันทอง6อันให้ตายเลยครับซาร่าทำไมมันใช้เยอะอย่างนี้ เรามีทองอยู่16อัน ปาปิรุตทำไง ปาปิรุตกระดาษปาปิรุตครับคุณผู้ชมเคยเรียนสังคมมาไหมครับกระดาษปาปิรุตเป็นกระดาษชาติแรกครับก็คือ น่าจะแถวแถวอินเดีย แถวนั้นครับชนเผ่ามายันหรือเปล่าเอาแล้วจะเอาไปทำทำไมวะเนี่ย โอ้โหเฟล ให้ตายเหอะไม่ต้องทำกันละ แล้วนกมันตกไปแค่ วางไว้ตรงนี้ไหม วางไว้เล่นๆไม่ได้เยอะเหยื่อล่ออะไรเลยเนี่ย โอ ไม่เป็นไรครับนี่เรามีเป้าหมายครับ อะไรวะเนี่ยเปิดคลิปมาแม่งมืดละ เราก็ได้ขวานทองมานะครับ drop แม่งเลย เดี๋ยว ไหนๆมันก็จะมืดแล้วเว้ยเนี่ยปั๊บ ใส่แคมป์หนึ่งครับใส่แคมป์ไฟครับ เราจะเอาอะไรใส่อีก กล่องมันเริ่มไม่พอแล้วครับคุณผู้ชมครับ แล้วกล่องมาอยู่ตรงไหนวะเนี่ย กล่อง โอ้ย เนี่ยครับผมก็ค้นพบวิธีการดักนกแบบใหม่ <laughs> ดักตรงนี้ครับโอ้โหไม่ต้องใช้เหยื่อล่อเลยครับแม่งลงมาดิ้นเพียบเลย <laughs> มีกา อ่ะ คุกก่อนคุก อ่ะ โอเค เดี๋ยว เราจะทำอะไรกันนะแหมลืมอีกแล้ว เราจะทำไอ้กล่องสมบัติครับ กล่องสมบัติมหาภัย เก็บได้ทุกอย่าง กล่องโดเรมอน ใช้ไม้ โอเคเราจะใช้ขวานทองสับกัน สับต้นใหญ่นี่ก่อนเลยครับประเดิม เชื้อ โอ้โหขวานทองครับโอ้โหคุณผู้ชมสังเกตไหมครับ สับมาต้นหนึ่งแล้ว ไม่ลดอะไรเลยอะแทบจะเปอร์เซ็นต์แทบจะไม่ลดเลยครับโอ้โหแม่งของเขาดีจริงครับ ต้องสนับสนุนครับขวาน ตากบ มันมีแต่ถ่านไฟฉายตากบไม่ใช่เหรอวะ ขวานตากบ เก็บไม่ได้ อ่ะแม่งชักขี้เกียจตัดแล้วเผาป่าแม่งได้ดีป่าววะเนี่ย มีจอบอยู่ขุดก่อน อึบ อ่ะ ได้ฟืนมาละ เดี๋ยว บิว โอเค2 3เอาไว้มันไม่เข้าวะแม่งกองอยู่ตรงนี้นี่เองอะโด มา โอเค ฮะเราได้ไอ้กล่อง2อันนะครับ เดี๋ยวไม่พอ ใส่อีก มีคุณผู้ชมทางบ้านนะครับส่งข้อความมาหาผมครับบอกให้สมมุติถ้าตั้งแคมป์อะไรอย่างงี้ ก็อะไรวะ เฮ้ยอุ้ยอุ้ยมันมายังไงวะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถ้าตั้งแคมป์ก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ โอ้ย
เดี๋ยว
ไอ้ที่นี่มันมาไงวะ โอ้ย โอ้โหเป็นผลพวงจากการไปตัดไม้ทำลายป่ามากไปเปล่าวะเนี่ย รู้ตัวแล้วก็ยังจะทำไปกับกูเนี่ย <laughs> ไม่ไหวนะครับ นะครับตอนนี้มันอยู่ไม่ได้ครับ เขาบอกให้สมมุติถ้าทำแคมป์ไว้ครับทำแคมป์อย่างนี้ก็ต้อง เอากดผิดก็ต้องแบบต้องไปเอาพวกเนี้ยครับ พวกต้นไม้อะไรอย่างงี้มาปลูกเขาบอกผมมาครับ เย่ เย่ แล้วนี่มันยังตามไม่เลิกเลยวะเนี่ย ให้ตายเถอะครับ เดี๋ยว เฮ้ยมาทดสอบกันดีกว่า อยากลองของ เดี๋ยวล็อกสูตรมันทำไงวะ ไอ้ต้นไม้มันมาจากเรื่อง Lord of the Ring เปล่าวะเนี่ย ใช้ไอ้นี่2อัน 1 2โอเคครับเยี่ยม กองทัพมันต้องเทินด้วยท้องครับแดกแม่ง มันจะมาทดสอบกันแล้วว่าคุณต้นไม้เขามีอะไรดีครับชีวิตนี้ นี่ถ้าตบตายนี่ผมเลิกจริงครับเนี่ย เลิกแคสเลยครับจะบ้าเลยครับเลิกไม่ได้ครับถึงตายผมจะเล่นขึ้นมาใหม่ครับ มา นี่ ไม่ได้แดกหรอก อุ้ยอุ้ยอุ้ยตบ ไม่เท่าไหร่ดีกว่าโอ้โหงั้นครับชิวครับชิวๆครับ โหมีแค่นี้มีแค่นี้ใช่ไหมมีแค่นี้ใช่ไหม ต้องใช้การหลบแบบดิจิมอนครับ หลบ หลบ หลบมาเราจับจังหวะมันได้แล้วครับโอ้โหชีวิตมีแค่นี้ครับไปเกิดไกลๆเลยครับโอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ย มึงจะมางอกอะไรตอนนี้วะ มึงจะมางอกอะไรตอนนี้ แม่งขำซะเสียวเลย รังผึ้งมันอยู่ไหนครับคุณผู้ชมช่วยบอกผมได้ไหมครับ เพราะว่าเกมนี้ผมยังไม่เจอรังผึ้งเลย กระเป๋าไปอยู่นู่นได้ไงวะ นี่แหละ ตัดทิ้งให้หมดเลยดีกว่า เรายอมเป็นพวกตัดไม้ทำลายป่าครับแหม คุณผู้ชมครับผมลืมบอกไปครับว่านี่ครับ การที่เราทำฟาร์มตรงนี้ครับผมรู้แล้วครับมันจะทำไงครับ เนี่ยครับก็คือ เราทำฟาร์มได้ใช่ไหมครับ มันก็ อ่ะ แล้วจะทำอาหารยังไง คุณผู้ชมอาจจะสงสัยนะครับว่าเอ้ยมันทำไงวะ เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงครับ ก็คือเราต้องนำเมล็ดพืชเนี่ยครับ ไหนวะ เนี่ยครับเมล็ดพืชที่มันตกอยู่กับพื้นเนี่ยครับนำมาปลูกครับ แล้วมันจะแรนดอมให้เราครับว่า เรา อาจจะมีเปอร์เซ็นต์ที่แบบจะ drop ของดีเอ้ย จะขึ้นเป็นต้นอย่างงู้นอย่างนี้มาครับประมาณนั้นครับ ป๊อปคอร์น <laughs> ยังมีป๊อปคอร์นในด้วยไหม นี่ อะไรที่ไม่สำคัญครับโยนทิ้งไปก่อนครับ โอ้โหนี่ด้วยครับนี่ครับปลูกครับ โอเค ตอนนี้จะมาทำการปลูกนี่ครับ ปลูกทุกอย่างที่ขวางหน้าเพื่อ ซึ่ง อย่างที่กล่าวไว้ข้างต้นนะครับก็ คุณผู้ชม ท่านหนึ่งเขาบอกผมว่า ถ้าเราเอาไอ้พวกต้นไม้เนี่ยมาปลูกไว้ในบ้านเราอ่ะ มันจะเป็นแคมป์ครับคือเราไม่ต้องแบบไปเดินเหนื่อยเดินหาอะไรอย่างนี้เลยครับเราสามารถหาได้แบบจากบ้านเลยประมาณนั้นครับก็โอเคครับจัดให้ครับ ครับผมปลูกแม่ง <laughs> เป็นพวกอนุรักษ์โลกไปเลยครับได้ครับ นี่ครับ ดิก โอ้ยอะไรวะเนี่ย มืดอีกแล้วครับ ไม่มันมืดไวอย่างวะ แม่ง กำ โอเค แผ่น ตรงนี้ก็ขุดขึ้นมา เพื่อให้ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า เดี๋ยวจะเปลืองพื้นที่ซะเปล่าครับนี่ครับ แทบแทบแทบ ไม่ใช่ขุดไปขุดมา <laughs> เจอคุณลุงต้นไม้เมื่อกี้จะยุ่งเลย แม่งอย่างโหด ตัวใหญ่ครับแต่ไม่ได้เรื่องเลยครับมัน อ่อนมากครับพูดตรงของแค่นี้มันทำอะไรเราไม่ได้แล้ว แต่อย่ามาหลายต้น <laughs> อย่ามาหลายต้นแล้วกันกูไม่สู้ <laughs> โอเค อึ๊บ แผนปลูกมันเลยครับปลูกเข้าไปครับ แต่ผมเคยปลูกไปแล้วครับแต่มันไม่ขึ้นสักทีครับผมก็เลยไม่ปลูกครับเข้าใจไหมครับ ลืมใส่ไฟ กลายเป็นคนไม่มีไฟนะครับ สู้ ถ้าปล่อยมันไปอย่างงี้มันจะตายเปล่าวะมันจะสมจริงเปล่าวะ ปล่อยไปเรื่อยๆมันจะหมดอดอาหารตายเปล่า ใช่ครับแล้วเกมนี้จะมีระบบปรุงอาหารครับ เขาบอกว่าไปเก็บสมุนไพรครับพวกดอกไม้อะไรเงี้ยครับ มีคนบอกมาครับว่ามันจะเอาไปทำแบบ ยังไงอะจะมี cooking pot นะครับตรงเนี้ยครับ ไหนวะ ตรงไหนวะ เนี่ยครับ crock pot เนี่ยครับ สามารถนำมาทำอาหาร ที่แบบมีคุณภาพที่แบบเจ๋งเจ๋งกว่าเดิมได้ครับ
ตอนแรกจะพูดว่า
ประมาณนั้น
hot pot เลย <laughs> hot pot เฉย
เดี๋ยวเราจะมาลองกันครับ ไม่ part นี้ก็ part หน้าผมขอดูก่อนครับว่า part นี้จะทำอะไรได้บ้างแล้วเวลา <laughs> ที่เราอัดไปครับมันไม่รู้มันจะนานเท่าไหร่ครับ ไง รู้สึกเริ่มรำคาญนกแล้วแล้วเมื่อไหร่มันจะเช้าสักทีวะ เมื่อไรคืนนี้จะเช้า ใช่ครับโห แม่งไม่ไหว ไม่ไหวครับ ฆ่าแม่ง ยางไฟ ฟิน เดี๋ยวเราเก็บของพวกนี้กัน เฮ้ยนี่อีกอันนึง แล้วเสียงอะไรวะ อ๋อเสียงกระต่ายป่า ไปทักทายเพื่อนเก่าครับไปทักทายเหมือนทุกทีครับ สวัสดี มึงโอ้โหเหี้ย โอ้โหม้าสิงตีแม่งเลือดลดกระอักเลือดเลยอุ้ยแต่หมวกเบสบอลกันได้สุดยอดมากเลยครับเนี่ย ไอ้นี่มันเป็นอะไร ยืนสั่น อะไรอะ เฮ้ย เฮ้ย โหโดนคุณโห คุณนกตาเดียวโดนทำร้ายครับ ก็เราต้องไปช่วยนกตาเดียวก่อนครับโดยการช่วยเก็บไข่ <laughs> ช่วยเก็บไข่มันไว้ครับแต่เรากูจะดูแลรักษา <laughs> เข้าอีกแล้ว เฮียแม่งอย่างจี้ ตักแตกตักแตกอะไรนี้ครับเป็นเขาเรียกว่ากิจครับกิจ แม่งอย่างจี้ คือต้นไม้ใหญ่ครับหมั่นไส้ทนไม่ไหวครับขอตัดนะครับ เราเป็นพวกไม่เอาไหนเลยครับในชีวิต อ่ะ โอเคครับ ผมยังไม่เจอรังผึ้งเลยครับเนี่ยครับเล่นมาทั้งเกมครับรังผึ้งยังไม่ได้ทำครับ เสียงอะไรเมื่อกี้ นี่ครับผมก็เดิน ตอนที่ผมว่างๆผมก็เดินสำรวจโลกครับปรากฏว่า คุณผู้ชมเคยเห็นโคตรแห่งหมู นี่ครับ โคตรแห่งหมูโอ้โหบ้านไหนมันมีเขา หน้าไม่เอาอะไรเลย จนแบบมันนอนจนแบบผมมันขึ้นหัวไอ้หญ้ามันขึ้นหัวแล้วคุณผู้ชมเห็นไหมครับ <laughs> ยู ไม่เห็นแกกินด้วย เอาหมูไปให้มันเอาเนื้อไปให้มันด้วย แม่งโยนทองมาให้เราครับต้องใส่ หมูแม่งแดกทองมาเยอะฆ่าหมูแม่ง จะวิ่งไปไหนจะวิ่งไปไหน โอเค แดกแม่ง เฮ้ยทำไมอ๋อ เหี้ย เหี้ยโอ้ย เฮ้ยกูขอโทษ เอาไปได้กินแล้วเย่ กูขอโทษ เฮ้ยโอ้โหแม่งต้นไม้แม่งโตอีกแก ตกใจทุกทีเลย ตรงไอ้ต้นไม้จะโตนี่นะครับ พวกขุดเราไปไหนวะ อุ้ย มึงจะเกิดขึ้นมาเนี่ยมึงไม่ถามสุขภาพกูเลยสักคำนะครับ เอาไปครับ ขุดไปเอาไป เฮ้ย แล้วทำไมตรงนั้น มันอุดมไปด้วยอันนี้วะ แม่งอุดมไปด้วยอุ้ย อุดมไปด้วย เขาเรียกว่าอะไรวะ ใหญ่แมงมุมเพียบเลยครับเล่นเกมมากจนเบื่อใหญ่แมงมุมยังนึกไม่ออก โอ้ย อ่ะ drop ไว้ก่อน โหหลุมกระต่ายมันอย่างเยอะเลย ขุดแม่งนี่ แล้วกับดักนกเรามันหายไปไหนวะ เฮ้ยแล้วกับดักนกเราไปไหนวะ อย่าบอกนะแม่ง โดนขี้ขโมยไปแล้ว เป็นไปได้ครับนี่เราจะมาทำอะไรกันดีครับ Bird Trap Store Low ทำไงวะ Sleep Through the Night จะเป็นหลับข้ามวันเหมือน Sweet Mullet เปล่าวะเนี่ย หลับเพื่อให้ผ่านคืนนี้ ไม่เอาครับ นี่ครับ Alchemy Engine โอเคครับเราจะมาทำ Alchemy Engine กันครับ แชท ทำแล้วได้อะไร โอเคครับเรามีขี้5อันครับเรามาทำอันนี้ดีกว่าโอเค Speedy ครับ งะ มีอะไรอีกวะ ใช้ทอง <laughs> ตรงนี้เราก็ไม่ต้องไปขุดทองอันนี้ว่ะอยู่นี่นี่เองเราเจอแล้ว bird trap ของเราครับ เราก็ไม่ต้องไปขุดทองครับเพียงแค่เอาซีเรียลคอปสกายไปให้หมู หมูจะ ขุยถุยไอ เนื้อออกมาเป็นโกโก้คันนั่นเองครับ ใช้อะไรอีกใช้ไม้ โอเคใช้ไม้ ไม้4อัน 2 3 4 Alchemy Engine โอเคครับเราก็ได้ของเทพมาใช้ครับ นี่ อะไรอะ Pumpkin Lantern เอ้ยไฟฟลายโอ้โห ไฟไฟแปลว่าอะไรวะ ไอหิ่งห้อยเปล่าน่าจะใช่ครับหิ่งห้อยครับ มันจะทำไงวะ Bug net เฮ้ย ใยแมงมุม2อันลบ1โอเคครับเราจะทำ bug net กันครับในคืนต่อไปครับ ไอ้ก่อนหน้านั้น <laughs> ต้องทำนี้ก่อนครับ ขาดไม่ได้ครับ ลาซ่อที่โกนหนวดนะ ใช้เลยใช้แม่งเบยครับ <laughs> คุณผู้ชมก็จะเห็นหนวดใช่ไหมครับ มันมีแค่3อันเองวะ โอเคครับเราได้หนวดมา3อันแล้วครับ เขาบอกว่าที่ของเกมเนี่ย ถ้าจะตายแล้วเกิดใหม่นะครับ นี่ครับมันมีวิธีครับทำนี่ครับ Meat Effigy นะครับมันก็คือ เหมือนกับว่าเป็นหุ่นไล่กาเป็นตัวแทนของเราครับสมมติเราตายนะครับมันก็จะมาเกิดที่ตัวนี้ครับแต่เราต้องใช้หนวดของเรานะครับ แล้วผมจะไปอ่านต่อไปอีกว่าหนวดเนี่ย มันจะสามารถใช้ได้เฉพาะ มันจะมีเฉพาะตัวนี้ครับตัวเนี่ยครับตัวผู้ชายตัวแรกเนี่ยครับตัวอื่นจะไม่มีนะครับ โอเคมันจะทำบัคเน็ตกันนะมี โอเคครับเจอแล้วครับนี่ครับใยแมงมุม ขาดอะไรวะเขาขาดลบ ได้จัดให้ครับ เย้ เฮ้ย โอ้โหตกใจ ได้แครอท เฮ้ยไม่ได้ แครอทตรงนี้แครอทอยู่ตรงนี้ก็เสร็จกระต่าย อ่ะ เฮ้ยเยี่ยม เอาลาซ่อวางไว้ก่อนโอเคครับ แล้วเอาขี้ไปดอง เอาขี้ไปดองไว้ครับแล้วหิ่งห้อยมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย นี่เหรอ อันนี้ไม่ใช่หิ่งห้อยเหรอวะ เฮ้ยแม่งหิวอะลืมกินโหแม่งยืนสั่นพุง เมื่อกี้มันยืนสั่นพุงเลยครับโหวินสัน เฮ้ยเนี่ยมันจะจับยังไงเนี่ยโอ้โหให้ตายเลยครับถ้าใครรู้บอกมาด้วยนะครับว่า เฮ้ยมันจับหิ่งห้อยยังไงครับจับไม่เป็นเลย งะ แมปนี้ยังอีกกว้างไกลครับ จะทำยังไงให้ ทำไงดีให้จับได้ โอเค <laughs> อูอายุ ไป You is good มา คุณหมู อุด มีอีกไหม หมูหมดแล้วเว้ย ตามมาคุณจะพาพวกหมูไปสังเวยครับ ในการเราจะพามันไปที่ตรงนั้นครับ ตรงที่มีรังแมงมุม พาบูชายัน เพื่ออัญเชิญเทพครับ กับยูกิครับยูกิสอนเรา ไง โอเคเพื่อนลุย Go your smash ช่วยมันเลย เอ้ย อุ้ยอุ้ยมึงอย่าเพิ่งกินดิวะ พวกหมูพวกนี้ เห็นแต่ตะกะ เฮ้ย อุ้ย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 นี่มันดึกแล้วนี่หว่ามาเยอะเลยเว้ย ไม่สู้อะไม่สู้ครับ เราไม่สู้คนครับ เสียงที่คุ้นเคยมันกลับมาอีกแล้วครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมได้ยินไหม เสียงเหมือนไอ้นั่นเลยครับไอ้นั่นเลยครับ ไอ้ อุ้ยอุ้ย นึกว่าสัตว์ประหลาด แค่นกโผล่แม่งสะดุ้งเฮือกเลย โอ้ โอ้ มีอะไรให้เราเล่นอยู่บ้าง เต็นท์ Change your skin เปลี่ยนตัวละคร ฟาร์มพอด เฮ้ยมี pig house ด้วย โอเคครับใน part หน้าครับผมเราจะมาสร้าง <laughs> จะมาปลูกป่าสร้างหมูครับเจอกันใหม่ part หน้าครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยแต่คงจะตัด part ไม่ได้แล้วเว้ยอุ้ย อุ้ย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  กูกำลังจะตัด part พ่อตายเหรอไอ้เชี่ยหมู อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ย คนกำลังจะตัด part บ้านไหนก็สอนได้มาอย่างนี้นะอะไรครับเราต้องไปจริงๆนะครับเจอกันใหม่ part หน้าครับอย่าลืม subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับเจอกันใหม่ครับยูฮู